คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอชายแดนจังหวัดเชียงใหม่หลังเกิดเหตุปะทะกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่ฐานปฏิบัติการบ้านนอแลตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.พร้อมด้วยพลโทกาดกรีรองผบ.นบยส.35 และคณะได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดชายแดนภาคเหนือในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หลังเกิดเหตุปะทะอย่างต่อเนื่องกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติด
สืบเนื่องจากช่วงเดือนมีนาคม 2568 จนถึงปัจจุบัน มีเหตุการณ์ชุดปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดชายแดนภาคเหนือปะทะกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนจำนวน 3 เหตุการณ์ คือเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2568 ที่ช่องทางธรรมชาติดอยแหลม อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ผลการปะทะกลุ่มขบวนการเสียชีวิต 1 ราย และตรวจยึดของกลางยาบ้า 300,000 เม็ด และอาวุธปืนประดิษฐ์ 1 กระบอก
วันที่ 20 มีนาคม 2568 ที่บริเวณบ้านปาโลอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บ 1 ราย และกลุ่มขบวนการเสียชีวิต 2 ราย ตรวจยึดยาบ้าได้ 280,000 เม็ด ฝิ่นดิบ 4.8 กิโลกรัม อาวุธปืนลูกซอง 1 กระบอก โทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง และวิทยุสื่อสารอีก 1 เครื่อง
ส่วนเหตุการณ์สุดท้ายค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2568 เกิดการปะทะกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติด 2 จุด บริเวณช่องทางธรรมชาติบ้านขอบดง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มขบวนการเสียชีวิต 2 ราย ตรวจยึดยาบ้าได้จำนวน 500,000 เม็ด โทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง และกุญแจรถจักรยานยนต์ 1 ดอก เจ้าหน้าที่ได้นำของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรฝาง เพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เลขาธิการปปส.กล่าวว่าได้รับรายงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บก็เดินทางมาให้กำลังใจและมอบของบำรุงขวัญโดยเน้นย้ำว่าสำนักงานปปส.ได้ให้ความสำคัญในการสนับสนุนเครื่องมือพิเศษให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและนำมาซึ่งการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
เลขาธิการ